สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครั บสวัสดีครับน้องปุ้ย
วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยแล้วก็พี่นัทเนาะ
นะครับ ครับ ครับ
ใช่แล้ว
คันนี้นะครับก็จะเป็น Mazda BT-50 Pro นะครับ เป็นตัวนี้เรียกว่า Freestyle Cab ละกันเปิด cab ได้นะ
Freestyle Cab ใช่
ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับผม
อ่า
ถามว่าเกียร์ธรรมดาคันนี้ได้ออปชันอะไร นะ ต้องบอกก่อนว่าออปชันรถขับ 2 ยกสูงเนี่ย มันจะค่อนข้างจะคล้ายๆกัน นะ ไฟหน้าฮาโลเจน ดวงใหญ่ 1 ดวงนะ อันนี้มีแต่เบ้านะ สปอตไลท์ไม่มี นี่ต้องบอกก่อน
เหมือนทำมาให้ด
มีออปูชันอยู่ที่ออปชันเขาอันนี้อาจจะเป็นเรียกว่าตัวเริ่มต้น
อ่ะฮะ ตัวเริ่มต้น
เนาะ แต่ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะให้ล้อ อันนี้ล้อ 17 มานะ ในขณะที่แบรนด์หลักบางยี่ห้อเนี่ยให้ล้อ
ใช่แล้ว
16 มา
ค่ะ
อันเนี้ยให้ล้อ 17 มาเลย ยางใหม่กริบ ขนอยู่ครบนะ ขนยังไม่ร่วง
ยางใหม่
นะ
ยางใหม่จริงๆนะคะ
ยางใหม่มาก
นี่เลย
ซื้อไปขับได้เลยไม่ใหม่ได้ไงยางปี 19 ยางปี 19 ก็กลางปีเข้าไปแล้ว
ยางใหม่มาก
ยางยังไม่ถึงปีเลย
ใช่แล้ว
ใช้ได้อีกนานนะภาษีไม่ต้องซีเรียสทางเราต่อให้อยู่แล้วถ้าภาษีขาด
อือหือ
นะ แอบเปิดดูภายในนิดนึง
แอบเปิดดูภายใน
นะ คันนี้ก็ จะให้เครื่องเสียงมาก็จะเป็นจอ2ดินนะครับผม
อือหือ
มีไมค์ด้วยน่าแสดงว่ามีไมค์อย่างนี้น่าจะเล่นบลูทูธได้เนาะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ประตูแคบเปิดง่ายเนาะง้างมือนิดเดียวเนี่ยชอบเนี่ยพี่ชอบมาด้าเนี่ยน้องปุ้ยมันกว้างนะข้างในเนี่ย
ใช่แล้ว มันกว้างใช่มันกว้างแล้วก็เวลาเราขึ้นลงมันก็มีบันไดข้างให้มันก็ขึ้นลงสะดวกอีกนะพี่นัท
เนาะ
แบบว่าไม่ต้องเอื้อมแบบ จนสุดอย่างเนี้ย
ใช่รถ 300,000 กว่าบาทได้ปี 14 ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท
อ่าฮะผ่อน6,000 กว่าบาทใช่
มันเบาอ่ะ สมัยนี้คือมันผ่อนน้อยนะ ไฟท้ายก็จะเป็นทรงเขาใหญ่นิดนึงเนาะโลโก้ BT50 Pro ชัดเจน
ใช่แล้ว
นะคันนี้บอกเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัวถังสวย ก็ โอ้มันสวยอะมันเดิมอะไม่รู้จะพูดอะไรก็หลักๆแค่อยากสิ่งที่อยากจะพูดก็คือ
มัน เนาะ อีกอย่างมันได้ตัว
300,000 กว่าผ่อน 6,000 กว่า
ยกสูงด้วย
ใช่ได้ยกสูงด้วย
ได้ยกสูงด้วย 349,000 บาทนะคะ
นะ น้ำมันถูกๆตอนนี้ซื้อไปใช้กันดีกว่า
เนาะ
นะ
นี่เลย
ดูออปชั่นภายในกันนิดนึง
ออปชั่นภายในค่ะ
นี่พื้นที่เราน้อยๆนะเนี่ย
ใช่
รถเราก็ไม่รู้จะเยอะไปไหนก็เบาๆนะ500 กว่าคัน นะ
เราอาจจะมีพื้นที่ที่แบบเนาะให้ดูแต่ก็เราก็ยังแบบว่า
ใช่
อยากให้ลูกค้าได้ชมกันโอ้โหคือเรียกได้ว่าสภาพ
ใช่ ไม่ นะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่นัท
ไมล์แสนเดียวคันนี้เหรอพี่ให้ 90 up นะ
อือฮึ
ไมล์ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะ ไมล์แสนหนึ่งนะปกติเราก็ขายความจริงกันอยู่แล้วเลขไมล์เท่าไหร่เราก็บอกเท่านั้นเนาะ
ใช่
คันนี้ก็จะได้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา6เกียร์แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
6 เกียร์แล้ว6เกียร์เครื่อง 2,200 ในกรณีนี้วิ่งยาวๆเนี่ยน้ำมันกินกิโลละบาทกว่าๆเองยิ่งน้ำมันถูกก็ยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่มาเราก็มาดูเครื่องยนต์กันบ้างก็ได้ เพราะว่าภายในจริงๆมันสะอาดนะเบาะขนาดเป็นเบาะผ้าเนี่ยยังดูยังสะอาดอยู่เลย
ใช่ แต่เราก็ยังไม่ได้แบบว่าคลีนไม่ได้ปรับสภาพก็เลยอาจจะดูแบบว่านิดนึงแต่ก่อนอยากให้มาดูตัวจริงว่ารถคันนี้สภาพเดิมมากๆออปชั่นภายในรถ
นะ เรายังไม่ได้ปรับสภาพ ใช่ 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 ใช่
เกียร์ปุ่มแอร์พวงมาลัย
ใช่ชัดเจนหมดทุกสิ่งอย่างเนาะ
คือ ยังแบบยังอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีอะไรแบบ
ใช่
หายไปจากฟังก์ชันเลย
ใช่ครับ
คอนโซลด้านหน้า เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูให้พี่นัทพาไปดูห้องเครื่องพี่นัทจะพาดูห้องเครื่องใช่ไหมคะ
มา ดูห้องเครื่องนิดนึงนิดนึง
โอเค
เผื่อลูกค้าบางท่านอยากเห็นเพราะว่าบางคนก็ request ว่าเอ้ยทำไมไม่เปิดห้องเครื่องเลยอะไรแบบนี้ บางคน บอกว่าทำไมบางคันสตาร์ททำไมคันนี้ไม่สตาร์ทบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
มีนะมีลูกค้าถามมาเหมือนกันแต่ก็เลยบอกเขาไว้ว่ามันเหมือนกันครับพี่
อ่าฮะ
ยังไงก่อนออกเราตรวจสภาพให้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผม
ก็เหมือนที่เราบอกรถเราเยอะจริงอาจจะปรับสภาพไม่ทั่วถึง
ครับ ไม่ทันดีกว่าใช้คำว่ายังไม่ทันดีกว่าเนาะ
ปรับสภาพยังไม่คันนี้อาจจะยังมาไม่ถึงคิวอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
แต่เราก็เอามาให้ลูกค้าได้ชมกันก่อน
นะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับผมเกียร์ธรรมดาเนาะต่างจังหวัดก็ตกกิโลละแค่บาทกว่าๆนะประหยัดน้ำมัน
อือฮึ
2.2 อ่ะแล้วเครื่องตัวนี้ช่วงล่างค่อนข้างจะดีนะครับเครื่องตำแหน่งวางค่อนข้างจะชิดไปทางข้างหลังห้องเครื่องนิดนึงนะ
เป็นรถ กระบะ เปิดแคปได้ตัวยกสูงนะคะราคาแบบว่าโอ้โหผ่อนเดือนละ
ครับ
6,000 กว่าบาทตัวนี้นะคะปี 2014 ราคา
วันละ 200กว่าบาท
349,000 บาทเท่านั้นเอง
ครับเครดิตดีนี้ต้องดาวไหม
เครดิตดีจัดได้เต็มค่ะพี่นัท
เครดิตดีจัดเต็มเลย
ใช่ค่ะเครดิตดีจัดได้เต็มดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ4 บาทละกันเพราะว่ามันเป็นรถกระบะอ่ะฮะ
4 บาท เอาไปที่4 บาท นะยังไงต้องเข้าใจนิดนึงนะครับต่อให้ป้ายแดงอ่ะก็ดอกเบี้ยประมาณนี้แหละ
ใช่